สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ ประธานกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย กรรมการสภามหาวิทยาลัยรามคำแหง รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวนฤดีเคียงสิริ นายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย กรุงเทพ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ วาระบริหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวรากรสามโกเศศประธานกรรมการมูลนิธิ ซี ซี เอฟ เพื่อเด็กและเยาวชน ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะกรรมการและผู้อำนวยการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ นางสาววรินทร์จรัสสิริกุลชัย ประธานกรรมการบริษัท สามร้อยหกสิบห้า วีไลฟ์ จำกัด นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ พันตำรวจโทหญิงกรองทองเกตบุญลือและคณะอดีตตำรวจพลร่มหญิงค่ายนเรศวรชุดถวายความปลอดภัยในพื้นที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบสามสิบหกครั้งและหนึ่งร้อยแปดครั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาคหกรวมเจ็ดจังหวัดได้แก่ขอนแก่น บึงกาฬ เลย สกลนคร หนองคาย หนองบัวลำพู และอุดรธานี โดยมีผู้เข้ารับพระราชทาน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า คน ประกอบด้วยพระภิกษุ รับพระราชทานเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง จำนวน ยี่สิบสอง รูป และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง จำนวน เจ็ด รูปผู้บริจาคโลหิต หนึ่งร้อย ครั้ง รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่ง จำนวน เก้าสิบเอ็ด ราย ผู้แทนหน่วยงานสนับสนุนการบริจาคโลหิต รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณจำนวน สิบสี่ ราย ผู้บริจาคโลหิต รับพระราชทานเข็มที่ระลึก ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้ง จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ราย และ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม ราย การดำเนินงานบริการโลหิตในส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาคหก มีศักยภาพดำเนินงานแบบครบวงจร เป็นมาตรฐานเดียวกันกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สนับสนุนการจัดหาโลหิตที่มีคุณภาพปลอดภัยสูงสุดตามมาตรฐานสากล ให้มีปริมาณเพียงพอแก่ความต้องการของผู้ป่วยซึ่งในแต่ละปีศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย สามารถจัดหาโลหิตได้ร้อยละสี่ของประชากร และโลหิตที่จัดหาได้ในส่วนกลาง ต้องส่งไปช่วยเหลือโรงพยาบาลในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศร้อยละสามสิบแปด เนื่องจากการจัดหาโลหิตยังไม่สม่ำเสมอตลอดปี อีกทั้งมีผู้บริจาคโลหิตปีละหนึ่งครั้งจำนวนมากถึงร้อยละหกสิบเจ็ด แต่ผู้บริจาคโลหิตปีละสี่ครั้งมีเพียงร้อยละสี่ดังนั้นในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ได้จัดโครงการให้โลหิต ให้ชีวิต ให้ประจำ Give Blood Give Life Give Forever เป็นโครงการหลักประจำปีเพื่อเป็นกรอบการดำเนินงานด้านการจัดหาโลหิต รณรงค์ให้มีการบริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอทุก สาม เดือนหรือปีละ สี่ ครั้ง เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้เกิดการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
ประกาศสำนักพระราชวัง ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติการินีพิริยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลง ระหว่างกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมแห่งประเทศไทย กับสำนักงานบริหารอวกาศแห่งชาติจีนได้แก่ บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการสำรวจ การใช้อวกาศส่วนนอกเพื่อสันติภาพ และบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านสถานีวิจัยดวงจันทร์ระหว่างประเทศณ ศูนย์สำรวจดวงจันทร์และวิศวกรรมอากาศ กรุงปักกิ่ง นอกจากนี้จะทรงเยี่ยมชมและทอดพระเนตรสถานที่สำคัญอาทิ สถาบันเทคโนโลยีด้านอวกาศจีน มหาวิทยาลัยปักกิ่ง มหาวิทยาลัยชิงหัว หอนิทรรศการประวัติศาสตร์ พรรคคอมมิวนิสต์จีน พิพิธภัณฑ์ศิลปหัตถกรรม และมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติจีน กรุงปักกิ่ง โรงเรียนประถมศึกษาเหมียนหยาง เซียนเฟิงลู่สิรินธร เมืองเหมียนหยาง และพิพิธภัณฑ์ซันเซงตุย เมืองเต๋อหยาง โอกาสนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางเซินอีฉิน มนตรีแห่งรัฐ สาธารณรัฐประชาชนจีน และนายหวังอี้ สมาชิกกรมการเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลาง ด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐประชาชนจีน เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบิน ที จี หกหนึ่งสี่ เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาและจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบิน ที จี หกหนึ่งเก้า เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันพุธที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเขตดินแดงทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนมาขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมโดยมีนายวราวุธโพยิ้มนายเตโชพรหมสาขาณสกลนครและนางสาวอรนลินลีลาบุรณธนกูลเป็นผู้ดำเนินรายการ รายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิกทั้งยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ทู เอช ดี ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ที่ว่าการอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ชุดไปมอบแก่ตัวแทนผู้ประสบวาตภัยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น พร้อมกันนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยด้วย ต่อจากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่ในอำเภอเนินมะปรางเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยจำนวนสามครอบครัวทั้งนี้จังหวัดพิษณุโลกถูกผลกระทบจากเหตุวาตภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม ห้า อำเภอได้แก่เนินมะปราง วังทอง บางกระทุ่ม นครไทย และอำเภอเมืองพิษณุโลก บ้านเรือนราษฎรถูกผลกระทบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม หลังคาเรือน ปัจจุบันสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมูลนิธิพระดาบสกับสถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน วันนี้ที่โรงเรียนพระดาบสมูลนิธิพระดาบสอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมูลนิธิพระดาบสกับสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันในการผลิตหลักสูตรเพื่อพัฒนาเพิ่มทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในสาขาวิชาชีพให้กับนักศึกษาด้วยการจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกระยะเวลาความร่วมมือห้าปี โรงเรียนพระดาบสเป็นโรงเรียนที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสิบเก้า เพื่อฝึกอบรมให้ความรู้ทักษะวิชาชีพและทักษะชีวิตแก่ผู้ยากจนและด้อยโอกาสทางการศึกษาระยะเวลาการศึกษาหนึ่งปีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นปัจจุบันเปิดสอนวิชาชีพระดับประกาศนียบัตรพระดาบสในแปดหลักสูตรอาทิช่างไฟฟ้าช่างยนต์เกษตรพอเพียงเคหบริบาลมีผู้สำเร็จการศึกษาไปแล้วสี่สิบหกรุ่นจำนวน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คน
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลก วันนี้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกเพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งได้ขับเคลื่อนโครงการพัฒนาท้องถิ่นที่สอดคล้องกับบทบาทภารกิจตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินงาน สิบสอง โครงการหลัก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด โครงการย่อย ในพื้นที่เป้าหมายจังหวัดพิษณุโลกและสุโขทัย โดยใช้องค์ความรู้วิชาการเป็นฐานขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชน สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ให้มีดัชนีชี้วัดความสุขมวลรวมชุมชนเพิ่มขึ้นพร้อมกันนี้ได้ติดตามกระบวนการพัฒนาและยกระดับภาษาอังกฤษ รวมทั้งการยกระดับกระบวนการผลิตครู ตามรูปแบบการผลิตบัณฑิต และพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ รวมทั้งการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะพยาบาลศาสตร์ ที่มุ่งมั่นผลิตพยาบาลให้เป็นนักปฏิบัติที่สมบูรณ์แบบ โดยในส่วนของแผนกการพยาบาลผู้ป่วยจิตเวชได้ให้ความสำคัญกับการให้คำปรึกษาด้านจิตวิทยากับผู้ป่วย รวมถึงญาติของผู้ป่วยนอกจากนี้ยังส่งเสริมบุคลากรให้เป็นนักคิดเพื่อผลิตและพัฒนานวัตกรรมของคณะเทคโนโลยีเกษตรและอาหารรองรับบริบทการเปลี่ยนแปลงแห่งอนาคต
องคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการศึกษาอบรมหลักสูตรนักบริหารการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ นบร รุ่นที่ สิบสอง วันนี้ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการศึกษาอบรมหลักสูตรนักบริหารการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ นบร รุ่นที่ สิบสอง ซึ่งสำนักงานกปรร่วมกับสถาบันอนุชิตพิพัฒน์จัดขึ้น โดยมีผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนที่ร่วมดำเนินงานสนองพระราชดำริ เข้ารับการศึกษาอบรม ระหว่างวันที่ สาม เมษายน ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้าสิบเอ็ด คน ในการนี้องคมนตรีบรรยายพิเศษเรื่องประสบการณ์การสนองพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน เพื่อสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำหรับโครงการศึกษาอบรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อให้บุคลากรภาครัฐเอกชนที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดำเนินงานสนองพระราชดำริได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาตามแนวพระราชดำริรวมทั้งเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ตลอดจนทักษะการเป็นผู้นำและร่วมกันสร้างพัฒนาเครือข่ายนักบริหารในการขับเคลื่อนขยายผลการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เกิดความยั่งยืนสนองพระราชดำริในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนต่อไป
มูลนิธิชัยพัฒนามอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิพระราชทานแก่เกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร วันนี้ที่หอประชุมหนึ่งร้อยปีอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนายประวัตินวมรัตนะรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานจำนวน สามแสนสองหมื่นสี่ร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัมซึ่งผลิตโดยกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรและราษฎรที่ประสบอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบสี่ หมู่บ้าน สาม ตำบลในอำเภอคำเขื่อนแก้วทำให้พื้นที่เสียหาย สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสาม ไร่ การได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีจะสามารถช่วยฟื้นฟูการเพาะปลูกข้าวของเกษตรกรได้เป็นอย่างดีตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิชัยพัฒนา
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณธนสรอมาตยกุลดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ